Work อยู่นี่รถเนี่ยค่อนข้างจะแรง ถือได้ว่าเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ควบคุมง่ายแล้วก็ขับสบายค่ะ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นมาแบบนิ่งๆ เนียนๆเลยค่ะ คู่แข่งในตลาดเนี่ยยังไม่มีนะ ก็ชอบนะสำหรับเจ้า KIA EV ไนน์ คันนี้ เราอยู่กับรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ KIA EV ไนน์ ค่ะ รถยนต์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจังด้านหน้าแบบปิดนะคะ มีเส้นคาดมา ซ้ายไปจรดขวาเนี่ยช่วยให้รถเนี่ยดูมีความทันสมัยแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ สัญลักษณ์โลโก้ KIA ที่ออกแบบมาใหม่นะ เป็นสัญลักษณ์ที่เขาประกาศใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ดูโดดเด่นแล้วก็ดูมีความมินิมอลนะ เรียบหรูและดูดีนะคะ ที่ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะ พร้อมด้วยระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะคะ เส้นของไฟ Daytime Running เนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว เป็นไฟที่มีขนาดใหญ่ชัดเจนดูโดดเด่นมากๆเลยนะ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ด้วยความที่เจ้า EV ไนน์ คันนี้ที่เรานำมาทดสอบเนี่ยเป็นรุ่น จี ที Line นะคะ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดและในไลน์ของเขาก็เป็นล้อขนาดใหญ่เลยทีเดียว ด้วยความที่เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ ตัวรถเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาเป็นรถยนต์ เอส ยู วี แบบ หก ที่นั่งนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในตัวรถกันค่ะเข้ามาดูกันที่ภายในตัวรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าการออกแบบดีไซน์ของเบาะที่นั่งเนี่ยเป็นเบาะที่นั่งแบบ two tone นะ เบาะคนขับเนี่ยสามารถปรับด้วยไฟฟ้านะ แล้วก็เขามีตัวระบบนวดมาให้ด้วย เช่นเดียวกันกับที่เบาะโดยสารด้านข้างนะคะ คู่หน้าคนขับเนี่ยก็เป็นเบาะที่ค่อนข้างจะสบายเน้นความเรียบหรูและก็ดูดีนะ ขณะที่แถวที่สองค่ะ ก็เป็นเบาะที่นั่งแบบ captain seat นะ เป็นเบาะที่แยกมาโดยอิสระเลยแล้วก็สามารถเข้าออกในแถวที่สามได้ โดยที่มีช่องทางเดินตรงกลางเนี่ยสามารถเดินเข้าออกได้อย่างง่ายดายนะคะ เบาะเนี่ยยังสามารถสั่งเลือกปรับจากตัวบริเวณของผู้ขับนะคะ สั่งให้เขาเลือกพับลงไปได้เลยนะนี่ เป็นการเพิ่มพื้นที่ในส่วนของพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังเองนะคะ แล้วก็สามารถสั่งพับขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติด้วย นี่พับขึ้นมาแล้ว แต่ว่า ในส่วนของพนักรองศีรษะเนี่ยค่ะเราจะต้องดึงขึ้นมาเองนะ อย่างนี้ ขณะที่พับลงไปเนี่ยเขาจะพับลงไปให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็เขามีช่องสำหรับเชื่อมต่อสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้เราด้วยเป็น ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะคะ ก็สามารถเชื่อมตัวโน้ตบุ๊กได้ เตาไฟฟ้าเตาแคมปิ้งได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นใช้ตัวพลังงานไฟฟ้าจากในตัวรถเนี่ยมาเชื่อมต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ ก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเจ้า KIA EV ไนน์ คันนี้ค่ะ ก็ก้าวขึ้นลงได้ค่อนข้างจะสะดวกเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของเบาะที่นั่งของแถวที่สองเนี่ยเป็นการปรับแบบไฟฟ้า เขามีตัวระบบนวดมาให้ด้วยนะคะ หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแบบ panoramic roof นะ ห้องโดยสารด้านหน้าของ หลังคาเนี่ยสามารถเปิดตัวกระจกได้ แต่ว่ากระจกที่ตอนสองหรือว่าของผู้โดยสารเนี่ยไม่สามารถเปิดกระจกได้นะคะ เราจะเปิดได้แค่ในส่วนของม่านบังแดดตรงนี้เท่านั้นนะ เขามีช่องแอร์ในแถวที่สองแล้วก็แถวที่สามให้ ก็ค่อนข้างจะเย็นสบาย แล้วก็ในส่วนของแถวที่สองเนี่ยเราสามารถปรับตัวอุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะคะสำหรับเจ้า Kia EV ไนน์ คันนี้นะ ตรงนี้เขามีในส่วนของช่องเก็บของซ่อนมาให้ด้วย ก็ถือได้ว่าเป็นการใส่ใจแล้วก็รายละเอียดลูกเล่นที่ Kia เขามีเข้ามาให้นะคะ หน้าจอเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ Wide Display นะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะ เขาแบ่งออกเป็น สาม ช่องนะคะ ก็คือในส่วนของช่องนี้ค่ะ เป็นในเรื่องของการควบคุมระบบการต่างๆ การเชื่อมต่อโทรศัพท์แผนที่ การตั้งค่าปฏิทินต่างๆเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นหน้าจอที่ด้านหลังพวงมาลัย ก็บ่งบอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะคะ พวงมาลัยเองเนี่ยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ปุ่มด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ เป็นปุ่มในการควบคุมแล้วก็ set up ระบบต่างๆของตัวรถนะคะ ทั้งในส่วนของการรักษาระยะห่างของรถเราให้อยู่ห่างรถคันหน้านะคะ เรากดเข้าไปแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ค่ะ ว่าจะให้รถเนี่ยมันอยู่ห่างจากคันหน้ามากน้อยแค่ไหนนะ การตั้งตัว lane keeping รักษารถให้อยู่ในเลนก็อยู่ในฝั่งควบคุมทางนี้นะคะ รวมถึงการบวกลบในส่วนของความเร็ว cruise control ต่างๆ ขณะที่ปุ่มด้านขวามือเนี่ยค่ะ เป็นในเรื่องของระบบเสียงนะ แล้วก็การควบคุมเสียงเพลง ความบันเทิงต่างๆ การรับสายโทรศัพท์จะอยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึงตัวของการสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ปุ่มด้านขวามือนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างของพวงมาลัยเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Drive Mode ค่ะ โหมดการขับขี่ เมื่อกี้ที่ฉันบอกไปแล้วว่ารถคันนี้มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ ก็มีในส่วนของ Eco Mode ค่ะ Normal Mode Sport Mode แล้วก็ My Drive นะคะ ส่วนการชาร์จไฟนะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ย รถคันนี้วิ่งได้อยู่ราวๆ หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ก็ในโหมดการขับขี่ที่เป็นโหมดเบาที่สุดก็คือตัว Eco Mode นะ แล้วก็ถ้าใช้จริงๆแล้ว ถ้าเราเลือกโหมดที่ขยับขึ้นมาเป็น normal mode หรือ sport mode เนี่ย ระยะทางมันก็จะถูกลดทอนลงไป ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเจ้ารถ Kia รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกเลยเขานำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะคะ รถคันนี้ใช้มอเตอร์คู่นะ ให้กำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์นะคะ ขณะที่แรงบิดเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยรวมกันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะมหาศาลเลยทีเดียว ก็พอเหมาะพอควรกับขนาดของตัวรถที่เป็นรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะ ส่วนอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย Kia เขาเคลมไว้ว่าอยู่ที่ ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่า รถยนต์ไฟฟ้าเนาะมันไม่ต้องรอรอบกดปุ๊บมาปั๊บแล้วก็ด้วยขนาดของความเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เนี่ยก็ถือได้ว่าสิ่งที่ KIA ให้มาเนี่ยมีขุมพละกำลังที่ค่อนข้างจะมหาศาลเลยทีเดียวนะก็แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะแล้วก็เท่าที่เราอยู่กับเจ้า KIA EV ไนน์ คันนี้มาเป็นระยะเวลาพอสมควรและการขับขี่ของเขาเนี่ยด้วยด้วยความที่เขาเซตมาให้เป็นตัวรถ เอส ยู วี ที่เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะคะก็การขับเคลื่อนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจเลยทีเดียวกับการ set up ช่วงล่างของเขานะไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เราขับลงหลุมลงบ่อหรือว่าพื้นผิวถนนที่มันไม่เรียบเนี่ยการให้ตัวของช่วงล่างของเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลสไตล์รถยนต์ เอส ยู วี หรูเลยทีเดียวขณะที่อัตราเร่งเนี่ยก็หายห่วงเลยทีเดียวหนึ่งเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่ะไม่ต้องรอรอบเลยก็กดปุ๊บมาปั๊บ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์เนี่ยก็มหาศาลเลยทีเดียวนะกับแรงบิดที่อยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะคะก็โอ้เพียงพอมากๆถามว่าตัว My Drive เนี่ยคือโหมดการขับขี่อะไรก็คือเป็นการเป็นโหมดขับขี่ที่เราจะสามารถเลือก set up ตัวพวงมาลัยได้น้ำหนักของพวงมาลัยแยกเซตแยกกันมาได้เลยนะคะก็เป็นการขับขี่ที่ออกแบบมาให้ คุณผู้ขับเนี่ยสามารถออกแบบรูปแบบการขับขี่การ set up ของตัวรถเนี่ยได้ตามความต้องการของตัวเองนะคะแล้วก็เขายังมีในส่วนของอ่าเลือกของโหมดการขับขี่ของสภาพพื้นผิวถนนนะก็มีมาให้เลือกอยู่สามโหมดนะคะสามารถเลือกขับขี่ได้บนพื้นผิวถนนที่แตกต่างกันไปความคล่องตัวแล้วก็สิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยมันขับง่ายค่ะตอนนี้นะเราก็วิ่งกันอยู่ด้วยความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็สภาพการจราจรบนทางด่วนวันนี้ก็ค่อนข้างจะหนาแน่นเลยทีเดียวนะแต่ว่าเจ้า KIA EV ไนน์ คันนี้สามารถขับขี่มาได้อย่างคล่องตัวนะวิ่งกันเต็มๆใช้เลนถนนได้คุ้มค่ามากเพราะว่าขนาดของตัวรถเนี่ยมีขนาดค่อนข้างจะใหญ่วิ่งกันมาเต็มๆเลนเลยค่ะแล้วก็อัตราเร่งของเขาเนี่ยทันอกทันใจมากๆกดปุ๊บมาปั๊บในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ KIA เขาใส่เข้ามาให้เนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะ ครบครันเลยทีเดียวนะในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆในส่วนของ Blind Spot ที่มีสัญลักษณ์เตือนที่กระจกมองด้านข้างว่ามีรถมาข้างหลังเขาจะมีเตือนที่กระจกด้านข้างด้วยแล้วก็จะมีที่บริเวณหน้าจอ Heads Up Display ที่อยู่บริเวณกระจกด้วยนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฟแดงๆขึ้นมาถ้ากรณีที่ว่ามีรถจะแซงซ้ายหรือแซงขวาขึ้นมาเนี่ยรถด้านข้างเขาจะมีเป็นไฟกลมๆเตือนขึ้นมาให้ที่บริเวณหน้าจอพร้อมกับในส่วนของรูปที่มันเป็นเลนถนนแล้วก็ระยะความเร็วที่เราขับขี่อยู่ว่าตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมีโชว์ขึ้นที่บริเวณหน้าจอของกระจกที่ด้านหน้าด้วยนะแล้วก็หน้าจอของด้านหลังพวงมาลัยนะคะระยะทางของการขับขี่ตอนนี้เขาบอกว่ารถคันนี้ยังวิ่งไปได้อีก ส สามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะ ก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ดิฉันเลือกเซตค่าในส่วนของการ gen ไฟกลับเข้าไปในตัวแบตเตอรี่เนี่ยค่ะ อยู่ที่เลเวลหนึ่งก็คือดึงระบบหน่วงดึงไฟเข้ามาเนี่ยมันจะไม่ได้มีความหน่วงมากนะ แต่ว่าจังหวะที่เราถอนเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยมันก็จะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้นะ ทั้งในตำแหน่งของผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารก็จะมีอาการดึงอืดอืดอืดนิดนึงแหละ ก็ถ้าคนไม่คุ้นชินก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำความคุ้นชินนิดนึง เนี่ยเป็นการตั้งในระบบที่เบาที่สุดแล้วเขามีให้เลือกระบบเจนไฟกลับเนี่ยถึงสามระดับนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะ อย่างจังหวะที่แบบดิฉันจะขับออกนอกเลนไปนิดๆหน่อยๆ โดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเองเนี่ย ตัวรถเองเนี่ยมันก็จะมีระบบดึงรถช่วยดึงรถกลับเข้ามาวิ่งอยู่ในเลนนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการดึงแบบหนักหน่วงนะ จะค่อยๆดึงแล้วก็มีการสั่นเตือนที่พวงมาลัยพร้อมกับไฟกระพริบกระพริบโชว์ที่บริเวณหน้าจอ Heads Up Display ด้านหน้าด้วยว่าคุณกำลังขับรถออกนอกเลนนะเนี่ย อย่างตอนนี้เนี่ยเราเข้าโค้งด้วยความเร็วที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย บางจังหวะรถมันก็เบนออกนอกเลนไปเนี่ย เจ้าระบบของรถคันนี้ก็จะช่วยเรา ดึงรถกลับเข้ามาในเลนนะคะ เป็นรถขนาดใหญ่ก็จริงแต่ว่าขับง่ายค่ะ ใช้งานในเมืองก็ค่อนข้างจะคล่องตัวขับไปทางไหนนี่เพื่อนร่วมทางก็หลบนะ เพราะว่ามันคันใหญ่จริงๆ ตอนแรกวันที่ไปรับรถเนี่ยนึกว่าแบบว่าจะขับยากแต่จริงๆแล้วไม่เลยเนี่ย เรากดทำความเร็วขึ้นมานี่ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นมาแบบนิ่งๆเนียนๆเลยค่ะ ด้วยความที่เขาเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ แล้วก็ช่วงล่างที่เขาเซตมาเนี่ยค่อนข้างจะเสถียรนะ เนี่ย จังหวะการเข้าโค้งเป็นไง ล้อทั้งสี่ล้อเกาะอยู่กับบนถนนนะ แล้วก็ไม่ต้องออกแรงควบคุมมาก เพราะว่าตัวระบบของเขาเนี่ยช่วยให้เราสามารถคุมรถได้ง่ายขึ้นค่ะ จังหวะที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างจะเก๋เลยทีเดียวนะ กับตัวหน้าจอแสดงผลที่ด้านหลังพวงมาลัย เพราะว่าจะเป็น หน้าจอกลมๆแสดงขึ้นมาเป็นภาพของกระจกมองด้านข้างว่า เอ๊ะ ข้างหลังของรถเรามันจะมีรถแซงขึ้นมาไหม เราสามารถแซงได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็ดีค่ะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้อีกชั้นหนึ่ง ความเร็วสูงสุดที่ KIA เคลมไว้เนี่ย เขาบอกว่าเจ้า EV ไนน์ คันนี้ความเร็วสูงสุดเนี่ย ล็อกไว้อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เอาเข้าจริงๆเวลาเราขับบนท้องถนนบ้านเราเนี่ย ความเร็วมันไม่ไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าก็เขาก็บอกมาแจ้งมาว่า เออ รถคันนี้มันไปได้ถึงระดับ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ บ้านเราเนี่ยความเร็วสูงสุดที่กำหนดไว้ก็แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือได้ว่าเป็นความเร็วที่เพียงพอแล้วค่ะสำหรับการใช้งานนะ เนี่ย KIA เนี่ยเป็นค่ายเกาหลีที่ออกแบบรถค่อนข้างจะดีสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงเป็นรถที่ค่อนข้างจะมีสมรรถนะที่ดีเลยทีเดียวนะ ถือได้ว่าเป็น กลุ่มรถยนต์ เอส ยู วี Premium ที่ KIA เขาตั้งใจนำเข้ามาบุกเบิกแล้วก็ทำตลาดในบ้านเราเป็นรุ่นแรกนะก็เปิดตลาดกันด้วย เอส ยู วี Premium เลยแล้วก็คู่แข่งในตลาดเนี่ยยังไม่มีนะกับเจ้าตัว เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด หกที่นั่งนะก็ยังไม่มีคู่แข่งแล้วก็นำเข้ามาเป็นรุ่นแรกแล้วก็ตามแผนงานของเขาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาเตรียมที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าใน segment อื่นๆอีกพอสมควรนะที่จะนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเราอย่างล่าสุดก็เจ้า อี วี ไฟว์ แต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะได้ทดสอบกันเป็นคันต่อไปนะคะชอบนะสำหรับเจ้า KIA EV ไนน์ คันนี้ถือได้ว่าเป็น เอส ยู วี หรูเป็น เอส ยู วี Premium ที่เหมาะสำหรับ เป็นรถผู้บริหารก็ได้หรือว่าเป็นรถเพื่อการเดินทางสำหรับครอบครัวก็ได้นะ ขณะที่ราคาจำหน่ายของเจ้า KIA EV ไนน์ นะคะเขามีให้เลือกสองรุ่นนะคะรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Earth Long Range เนี่ยค่ะก็เป็นรุ่นที่ใช้มอเตอร์เดี่ยวแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังนะคะราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะส่วนรุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่นสูงสุดเขาเรียกว่ารุ่น จี ที Line ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะราคาของเขาอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะบ่นว่าเอ้ยราคาสูงไปหรือเปล่าแต่ถ้าคุณได้มาลองสัมผัสกับเจ้า KIA EV ไนน์ คันนี้ดิฉันคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดแล้วก็ถ้ากำลังของคุณไปถึงก็ถือได้ว่ารถคันนี้เป็นรถยนต์ เอส ยู วี หรูหราที่น่าสนใจเลยทีเดียวโดยเฉพาะกับบรรดาคุณผู้บริหารหรือว่าจะใช้เป็นรถเดินทางสำหรับครอบครัวเนี่ย คุณจะได้สัมผัสทั้งความหรูหราความสะดวกสบายแล้วก็ความมั่นใจความพรีเมียมตลอดการเดินทางที่ KIA เขามีมาให้นะคะ